รวมเลขเด็ดจากนายกแพทองธารชินวัตรและอดีตนายกทักษิณชินวัตรเลขทะเบียนรถที่ใช้ในการเดินทางเพื่อไปประชุมและเพื่อทำงานต่างๆซึ่งต้องขอบอกว่าเลข 2 และเลข 7 ในงวดนี้เด่นมากนะคะ 16 พฤษภาคม มีลุ้นออกรางวัลอีกแน่นอน มาเริ่มกันที่เลขทะเบียนรถของนายกแพทองธารชินวัตรกันก่อนเลยค่ะ ซึ่งต้องขอบอกเลยนะคะว่าเลขทะเบียนรถเลขเครื่องบินของนายกที่ใช้ในการเดินทางเพื่อไปปฏิบัติภารกิจหรือเลขที่เกี่ยวข้องกับนายกไม่ว่าจะเป็นเลขอายุหรือเลขวันเกิดได้ออกตรงๆและออกต่อเนื่องบ่อยมากเหมือนเป็นการใบ้หวยพี่น้องประชาชนได้ซื้อเลขตาม อย่างในงวดที่แล้วงวดเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมาผลการออกรางวัลสลากรัฐบาลรางวัลเลข 2 ตัวบนได้ออก 88 ซึ่งตรงกับเลขทะเบียนรถของนายกที่ใช้ในการเดินทางลงพื้นที่จังหวัดสกลนครโดยทางท่านนายกได้เดินทางด้วยรถตู้อัลพาร์ดสีดำหมายเลขทะเบียนกไก่ททหาร888 กรุงเทพมหานคร เลขที่เราวิเคราะห์ไว้ในงวดที่แล้วมี 88 ซึ่งได้มีหลายคนได้ซื้อเลขตามรวยกันทั่วหน้านะคะถือว่าเข้าตรงแทบทุกงวด และในงวดนี้พี่น้องประชาชนคนไทยขอบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะเตรียมเฮ เตรียมปลดหนี้เตรียมตัวรวยกันอีกรอบได้เลย และสำหรับในงวดนี้นะคะเป็นเลขทะเบียนรถที่ทางท่านนายกใช้ในการเดินทางไปที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อเป็นประธานเนื่องในวันฉัตรมงคล โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะทางท่านนายกแพทองธารชินวัตรได้เดินทางมาพร้อมกับคู่สมรสไปเป็นประธานในงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันฉัตรมงคล 4 พฤษภาคม 2518 ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล จากนั้นทางท่านนายกแพทองธารได้กล่าวถวายพระพรชัยมงคลพร้อมขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำผู้มีเกียรติที่มาในงานสโมสรสันตินิบาตแห่งนี้ร่วมดื่มถวายพระพรชัยมงคลแด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเพื่อความเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลสืบต่อไป ซึ่งเลขทะเบียนรถที่ทางท่านนายกอุ๊งอิ๊งใช้ในการเดินทางไปที่ทำเนียบรัฐบาลทางท่านนายกได้ใช้รถตู้ประจำตำแหน่งเป็นรถตู้เล็กซัสสีดำหมายเลขทะเบียนพพานพพาน267 กรุงเทพมหานครต้องขอบอกเลยนะคะว่าเลขชุดนี้ดังมากมีการแชร์เยอะมากจากกลุ่มคอหวย ทีนี้เรามาสรุปเลขเด็ดเลขจากนายกที่หลอกคอหวยเก่งกันสำหรับในงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2518 ในส่วนของเลข 2 ตัวได้ 26 27 และ 67 เน้นๆเลยนะคะคือ 67 สำหรับเลข 3 ตัวตรงๆ คือ 267 672 และ 726 สามารถซื้อตรงได้เลยนะคะ สำหรับใครที่อยากเสี่ยงโชค อยากรวยในงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม อย่าลืมนำเลขเด็ดจากนายกอุ๊งอิ๊งไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ และต่อด้วยเลขทะเบียนรถของอดีตนายกทักษิณชินวัตร โดยเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ทางคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย และเป็นบิดาของนายกแพทองธารชินวัตร ได้เดินทางด้วยรถยนต์โรลส์รอยซ์สีดำไปที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก เพื่อมายื่นคำร้องขอเดินทางออกนอกราชอาณาจักรไทย หรือออกนอกประเทศ เนื่องจากเป็นจำเลยในคดีประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เดินทางมาด้วย และหลังจากนั้นทางคุณทักษิณได้เดินทางกลับ โดยใช้เวลาไม่นาน สำหรับการเดินทางของคุณทักษิณชินวัตรไปที่ศาลอาญาในครั้งนี้ ทางคุณทักษิณได้เดินทางด้วยรถยนต์โรลส์รอยซ์สีดำ หมายเลขทะเบียน ททง สบฤษี 267 กรุงเทพมหานคร ซึ่งเหล่าคอหวยเองก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะนำเลขของอดีตนายกทักษิณไปเสี่ยงโชค ในงวดที่กำลังจะถึงนี้ 16 พฤษภาคม ทีนี้เรามาสรุปเลขเด็ดเลขทะเบียนรถของคุณทักษิณชินวัตร เลขที่หลอกคอหวยเก่งกันสำหรับในงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม ในส่วนของเลข 2 ตัวคือ 26 27 และ 67 สำหรับเลข 3 ตัวเน้นๆ คือ 267 672 และ 726 สามารถนำเลขเด็ดจากคุณทักษิณไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ
ในส่วนของคนที่ไม่เคยถูกหวย ไม่ค่อยมีโชคมีลาภ ลองทำการสวดมนต์เพื่อเป็นการเพิ่มสิริมงคล เพิ่มโชคเพิ่มลาภให้กับตัวเอง ตามบทสวดต่อไปนี้ได้เลย คาถาถูกหวยหลวงปู่สวง คาถาขอนิมิต สวดก่อนนอน สวดก่อนวันหวยออก หรือใช้สวดก่อนซื้อหวยตามเวลาที่สะดวก ตั้งนะโมสามจบ สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมามะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวะ มนุสสานัง อุอัคหะ นิมิตตัง Saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama kuññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ u a kha ha nimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama kuññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ u a kha ha nimittaṃ. ขอให้สวดภาวนา 108 จบได้ยิ่งดี ขอให้สมหวังทุกประการ รวยโชครวยลาภ ถูกหวยตลอดทุกคนนะคะ ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชค ดวงชะตาโชคลาภวาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ